เดี๋ยวเราจะแอบดู
เห็นนะจ๊ะเห็นตั้งแต่เดินไปแล้ว
ไหนวิ่งจุ๊กจุ๊กจุ๊ก
ก็บอกแล้วว่าเซ็นได้
ตะวันลับเหลี่ยมเก้า เมฆบัง
มีไม่ไม่ไม่
คานเข้ามาเลย
นก
คานเข้ามา
ยังรัง แซ่ซ้อง จันทร์ลือแลหลังถึงเมฆ
เอาตกลงจะยังไง
อ่านว่าอะไรรู้ไหมล่ะภาษาจีน
ดาวสิบดวง จิกป้อง
โหมีมงกุฎด้วย
ใส่มงกุฎให้ด้วยนะ
ใส่มงกุฎให้ด้วย มีปีกด้วยอะไรภาษาจีนอะไรอะ
อ่านว่าอะไร
โอ้จะอ่านออกที่ไหนล่ะ อ่ะ อ่านมา
อ่านว่าอ้าย
อเจ้าว่าอะไร
อ้ายแปลว่าพี่ชาย
ใช่แล้ว
我爱你นะ
อ่ะอ่านว่าอะไรล่ะ
อ่านว่าอ้ายไง
อ้ายเฉยๆ
อือฮึ
เอาแล้วมาให้อ่านทำไม
พูดเรื่อยเจื้อย
ก็เอามาให้ไง
ให้ใคร
ให้มีไง
อันไหน
อันนี้
เอาอ้ายอ้ายมันแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
เอาเหรอ
เอาไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
เอาไม่รู้
ไม่รู้เอ๊ะยังไง เอาแล้วทำไมอันนู้นน่ะมาบอกไอ้หนี
โต้ตอบเป็นคำ
อ่ะก็โวอ้ายนี่เขาใบให้มามีไง
อ๋อ แล้วทำไงอะรักทำไง
เด็กๆสมัยนี้
รักค่ะพี่
เก่งกว่าตอนเราเป็นหนุ่มๆซะอีก